ในโลกที่มนุษย์ทุกคนพูดแต่ความจริง และไม่รู้จักการโกหกเลยแม้แต่นิดเดียว ทุกคนจะพูดทุกอย่างที่คิดออกมาตรงๆ จนบางครั้งฟังดูโหดร้าย มาร์คชายที่กำลังตกอับอย่างหนัก เขาเพิ่งโดนไล่ออกจากงาน และกำลังจะถูกไล่ออกจากที่พัก เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า ในวันที่เขาสิ้นหวัง เขาไปที่ธนาคารเพื่อถอนเงินที่มีอยู่เพียงน้อยนิด แต่ระบบดันขัดข้อง และพนักงานถามเขาว่ามีเงินในบัญชีเท่าไหร่ วินาทีนั้นเอง สมองของมาร์คได้สร้างสิ่งที่โลกไม่เคยรู้จักมาก่อน นั่นคือการโกหก เขาบอกตัวเลขที่สูงกว่าความจริงออกไป และพนักงานก็เชื่อเขาทันที เพราะไม่รู้ว่าการโกหกคืออะไร เมื่อมาร์คค้นพบว่าเขาสามารถควบคุมความจริงได้ผ่านคำพูด เขาเริ่มใช้มันเปลี่ยนชีวิตตัวเองในทุกทาง ตั้งแต่การโกหกเพื่อเอาชนะพนันในคาสิโน ไปจนถึงการเขียนบทภาพยนตร์ที่สร้างมาจากจินตนาการล้วนๆ แต่คนทั้งโลกกลับเชื่อว่าเป็นประวัติศาสตร์จริง ๆ ทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีและคนดังในพริบตา แต่สิ่งที่สะเทือนใจที่สุด คือตอนที่เขาใช้การโกหกเพื่อปลอบโยนแม่ที่กำลังจะเสียชีวิต และหวาดกลัวความตาย โดยการแต่งเรื่องเกี่ยวกับโลกหลังความตายที่แสนสุขสบายขึ้นมา ซึ่งคำพูดนั้นกลับกลายเป็นกระแสโด่งดัง จนคนทั้งโลกเชื่อว่าเขาสื่อสารกับพระเจ้าได้ สุดท้ายแม้การโกหกจะบันดาลทุกอย่างให้เขาได้ ทั้งเงินทองและชื่อเสียง แต่มันกลับทำให้เขาต้องแบกรับภาระในการเป็นผู้นำทางความเชื่อของคนทั้งโลก และยังต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองกับผู้หญิงที่เขารักในโลกที่ทุกอย่างตัดสินกันด้วยความจริงที่แสนเย็นชา